เริ่มยัง
อืมเริ่มเลย
อ่า
โดนอะไรบ้างจานิวจากหลังจากที่โดนจับที่เชียงราก
อ่าตอนที่ถูกขึ้นรถเนี่ย นะฮะก็ถูกไอ้โม่งคุมหน้าไว้ แล้วก็เอาสายมารัดตาอีกชั้นหนึ่งไม่ให้มันเห็นให้แบบไม่เห็นอะไรเลย นะก็นั่งรถไป นานมากวนหลายเส้นอยู่เหมือนกัน นะวนไปวนมาเลี้ยวหลายตลบกลับรถเนี่ยประมาณเกือบ กลับรถประมาณ20 ครั้งแล้วก็พาเข้าไปป่าหญ้านะ แล้วก็ลากผมเนี่ยเข้าไปวิ่งในเอาลากตัวผมเนี่ยลากไปกับลากเข้าไปในป่าหญ้าซึ่งมันมีหญ้าตลอดทางเลย นะพอลากเข้าไปเสร็จปุ๊บก็บังคับให้ผมนั่งลง แล้วผมบอกผมไม่นั่งเพราะว่ามันคันเด็กหญ้าใครอยากไปนั่งใช่ไหมก็ถีบผมเนี่ยให้ลงไปนั่งกับพื้นหญ้า ใช่ไหมแล้วก็เขาก็วิ่งแล้วเขาก็เดินก็มาพูดถักถางหลายเรื่องเหมือนกันตั้งแต่เรื่องจะไปทำไมอุทยานอยากดังหรือไง ชวนนักข่าวไปไหมสมรู้ร่วมคิดนักข่าวเหรออะไรเงี้ยโดนด่าวันนี้แล้วก็นี่ศาสนาไม่มีศรัทธามึงรู้จักหน้าที่ไหมทำอะไรให้ประเทศชาติบ้างอะไรพูดประมาณเนี้ย
ระหว่างนี้เขาทำร้ายร่างกายด้วยไหม
ก็มี ตบมีทุบที่หัวครั้งหนึ่งก็ทุบที่หลังครั้งหนึ่งทุบสองครั้งแล้วก็ถีบ สามแล้วนะแล้วก็สักพักหนึ่งก็เอาไม้มาจิ้มจิ้มแบบจิ้มเบาๆจิ้ม
อันนี้คือแน่ใจว่าเป็นไม้ใช่ไหม
มันเหมือนปืนอ่ะมันจะมีนึกถึงปืนจะมีแชงอนโผล่ขึ้นมาด้วยมันมีไอ้แชงอนนั่นด้วยนะ ผมว่ามันก็ไม่น่าจะใช่ไม้น่าจะเป็นปืนอะไรแล้ว
ที่แม่